ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเป็น NBA คัพทัวร์นาเมนต์รอบ แปด ทีมสุดท้าย การพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Milwaukee Bucks วันนี้เปิดบ้านไฟเซิร์ฟฟอรัม เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของทีมพลังหนุ่มอีกหนึ่งทีม Orlando Magic โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Milwaukee Bucks ยังคงเป็นด็อกริเวอร์สวันนี้จะได้ดวลกับจามาลโมสลีย์ครับทำผลงานได้ดีจริงๆครับตลอด หนึ่งถึงสอง ซีซั่นที่ผ่านมา โดยผลงานเกมล่าสุดของบัคครับบุกไปเยือนบรุกลินเนสแล้วก็เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบสาม ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นพญากวางยานิสอันเตทูคอมโป สามสิบสี่ แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยบ๊อบบี้พอร์ติสครับ ยี่สิบสาม แต้ม ห้า รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์แกรี่เทรนต์จูเนียร์ ยี่สิบ แต้ม แล้วก็เดเมียนลิลลาร์ด สิบห้า แต้มกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์สุดท้ายบัคเอาชนะไปได้แบบสวยงามครับ ส่วนผลงานของ Orlando Magic ครับต้องลงเล่นกับฟินิกซ์ซันในเกมที่ไม่มีทั้งเปาโลแบนเชโรแล้วก็แฟรงค์วากเนอร์ แต่ก็ยังสามารถรวมพลังเอาชนะฟินิกซ์ซันไปได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นการตัวเก่งจาเลนซัก ยี่สิบหก แต้ม สี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เสริมด้วยโกก้าเบตาเซ่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบหก รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับ และการ์ดตัวทีเด็ดอย่างโคแอนโทนีครับ สิบสี่ แต้ม สอง รีบาวด์ สาม แอสซิสต์สุดท้าย Orlando Magic ครับยังรักษาฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับแม้จะขาดผู้เล่นคนสำคัญไปถึง สองถึงสาม คนครับ ก็ต้องมาดูว่าเกมนี้ครับจะต้าน Milwaukee Bucks ได้อยู่หรือไม่สำหรับเมจิกโดยพอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านแน่นอนเจ้าของฉายา Dame Time เดเมียนลิลลาร์ดจะได้ดวลกับการ์ดตัวเก่งของเมจิกอย่างจาเลนซักตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามครับชื่อชั้นของเดเมียนลิลลาร์ดถือว่าเหนือกว่าจาเลนซัก ชูติงการ์ดมือยิงสามอันเดรแจ็กสันจูเนียร์ดวลกับ เค ซี พี เคนทาเวียสคาเวลโป๊ปส่วนตัวผมชอบการเล่นของ เค ซี พี มากกว่าดูดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับ Small Forward ครับฝั่งเจ้าบ้านยังคงใช้โทเรียนสปรินครับโดดเด่นเรื่องการยิงสามจะได้ดวลกับทริสตันดาซินวาครับตัวนี้ก็ได้ทั้งวงนอกวงในเกมรุกเกมรับคู่นี้ผมมองว่าสูสีกันครับ ส่วน Power Forward ครับพยากวางยานิสอันเตทูคอมโปจะได้ดวลกับเวนโดคาร์เทอร์จูเนียร์ครับมีดีเรื่องของเกมรับและการรีบาวด์แต่ภาพรวมความดุดันและชื่อชั้นก็ต้องไปที่ยานิสดูดีกว่ามากต่อเนื่องไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในเจ้ายักษ์บรูคโลเปสจะได้ดวลกับโกก้าบีตาเซ่ชื่อชั้นก็มองว่าบรูคโลเปสเหนือกว่าครับแต่ความสดโกก้าเบตาเซ่ก็ถือว่าไม่เป็นรองครับแล้วก็รีบาวด์ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน และผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านคริสมิดเดิลตันครับมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า แต่ก็น่าจะลงสนามเป็นตัวสำรองได้ครับส่วน Orlando Magic จะไม่มี สอง คนสำคัญที่สุดในทีมอย่างปาโลแบนเชโรแล้วก็แฟรงค์วากเนอร์ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรสำหรับ Orlando Magic ในวันนี้ครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้ง สอง ทีมจากการคาดการณ์เท่านั้น ฝั่งเจ้าบ้าน Milwaukee Bucks แล้วนี้ประกอบไปด้วยเดเมียนลิลลาร์ด อันเดรแจ็กสันจูเนียร์ทอเรียนสปรินต์จานิส อันเดโทคอมโปและบรูคโลเปส ส่วน Orlando Magic ครับ ทีมเยือนประกอบไปด้วยจาเลนซัก เค ซี พี เคนตาเวียส คาเวลโป๊ปทริสตัน ดาซินวา โดยมีเวนเดล คาร์เทอร์ จูเนียร์และโกกาบิตาเซ่เป็นผู้เล่นชุดวงในคอย rebound ใต้แป้นให้กับเมจิกครับ โดย Milwaukee Bucks ผลงานฤดูกาลนี้ชนะ สิบสอง แพ้ สิบเอ็ด ส่วน Orlando Magic ชนะ สิบเจ็ด เกมแพ้ไป เก้า เกมครับ โดย key matchup ในเกมนี้แน่นอนครับเป็นการดวลกันระหว่างทางด้านพญากวางยานิส อันเตโทคอมโป วันนี้จะได้ดวลกับจาเลนซักครับโดดเด่นที่สุดในยามไม่มีเปาโลแบนเชโรและก็แฟรงค์วากเนอร์ครับ โดยยานิสผลงานในซีซั่นนี้ สามสิบสองจุดห้า แต้มต่อเกม ถือว่ายังสูงเหมือนเดิมครับ rebound สิบเอ็ดจุดหก ครั้งต่อเกม ส่วนจาเลนซักครับอยู่ที่ระดับ สิบหก แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเอ็ด ก็อยู่ในระดับกลางๆครับ ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับ Orlando Magic ผู้เล่นเป็นรองมากจริงๆในเกมนี้ครับ ส่วน Milwaukee Bucks เองครับผู้เล่นเป็นต่อด้วยแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยครับองค์ประกอบทุกอย่างเทไปที่บัคหมดครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ Orlando Magic เป็นทีมที่เล่นด้วยบาสระบบครับแล้วก็ผู้เล่นชุด หนึ่ง และชุด สอง ถือว่ามีความสามารถใกล้เคียงกันมาก แถมมีเกมรับที่โดดเด่นวันนี้ผมว่าเมจิกน่าจะบุกมาเล่นได้อย่างสูสี ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน เจ็ด แต้มดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ